เรื่อง บุญกับบาป กุศลกับอกุศล เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยเป็นประจำแต่เรามีความเข้าใจในความหมายของบุญและบาป กุศลและอกุศลว่าแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่ บทความนี้เป็นบทความของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ป.อ.ปยุตฺโต ท่านได้อธิบาย ไว้อย่างชัดเจนนะครับจึงนำมาเล่าสู่กันฟัง บุญบาปกุศลและอกุศล อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความหมายของกรรมที่แยกเป็นกุศล อกุศลเป็นบุญเป็นบาป ในเวลาแยกประเภทกรรมเรามักแยกเป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม หรือง่ายๆก็แยกเป็นบุญเป็นบาป หรือบุญกรรมและบาปกรรม เราจะอธิบายเรื่องกรรมได้ชัดเจน เมื่อเราอธิบายความหมายของกุศล อกุศล บุญบาปได้ด้วย กอไก่กุศลคืออะไร กุศลมีความหมายอย่างไรชาวบ้านมักจะมีความสงสัยหรือเข้าใจพร่ามัว เขามักจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล พอบอกว่า เชิญชวนมาทำบุญทำกุศลกัน ให้บริจาคเงินสร้างศาลาแล้วได้กุศล ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่ากุศลคืออะไร บางทีชาวบ้านมองกุศลคล้ายกับว่าเป็นตัวอะไรหรือเป็นอำนาจอะไรอย่างหนึ่ง ที่ลอยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมองไม่เห็น แล้วจะมาช่วยคนในเมื่อถึงเวลาที่ควรจะช่วย แต่ที่นี้ความหมายที่ถูกต้องในทางหลักธรรมเป็นอย่างไรกันเล่า กุศลนั้นตามหลักธรรมท่านบอกว่าแยกความหมายได้4อย่าง ความหมายที่1หมายว่า อาโรคยะแปลว่าไม่มีโรค หมายความว่าเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อสุขภาพ คำว่าสุขภาพในที่นี้ มุ่งหมายถึงสุขภาพของทางจิตใจ ซึ่งเป็นฐานของสุขภาพกายด้วย คือทำให้จิตใจเข้มแข็งสมบูรณ์ เหมือนกับร่างกายของเรานี้เมื่อไม่มีโรคก็เป็นร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ จิตใจที่ไม่มีโรคคือกิเลสเบียดเบียน ก็เป็นจิตใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ สบายคล่องแคล่วใช้งานได้ดีอย่างที่ท่านเรียกว่าควรแก่งานหรือเหมาะแก่การใช้งาน จิตใจแบบนี้เรียกว่าเป็นจิตใจที่ไม่มีโรคอโรคยะนะครับคือไม่มีกิเลส ความหมายที่สอง หมายว่า อนวัชชะ ออ่างนอหนู วอแหวนเมนากาศชอช้างสองตัวสระอะ อนวัชชะแปลว่าไม่เสียหายไม่มีโทษ คือไม่มีสิ่งมัวหมองไม่สกปรกไม่บกพร่อง สะอาดผ่องแผ้วผ่องใสปลอดโปร่งเป็นต้น เอาง่ายๆว่าสะอาดบริสุทธิ์ อนวัชชะเป็นความหมายที่สองคือสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ความหมายที่สาม โกศลสัมภูตะ โกศลก็สระโอกอไก่สกสลาลอลิงโกศลนะครับสัมภูตะสอเสือมนากาศมอม้าพอสำเภาสระอูต่อเต่า โกศลสัมภูตะ แปลว่าเกิดจากปัญญา เกิดจากความฉลาดหมายความว่ากุศลเป็นเรื่องที่ประกอบไปด้วยปัญญา คือความรู้ความเข้าใจทำด้วยความรู้เหตุผลและทำตามความรู้เหตุผลนั้นเช่น มองเห็นความดีความชั่วรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์รู้ว่าไม่ใช่ประโยชน์ ทำด้วยจิตใจที่สว่างไม่โง่เขลามืดมัวเรียกว่าเป็นความสว่างของจิตใจ เมื่อมีกุศลเกิดขึ้นในจิตใจ จะไม่ปิดบังปัญญาจิตใจจะสว่างไม่มืดไม่บอดมองเห็นอะไรอะไรถูกต้องตามความเป็นจริง ดังนั้นความหมายที่3ก็คือโกศลสัมภูตะ คือเกิดจากปัญญา ความหมายที่4เป็นความหมายสุดท้ายก็คือ สุขวิบาก มีสุขเป็นผลทำให้เกิดความสุข เวลาเราทำกุศลจิตใจเราก็จะโปร่งสบายสดชื่นร่าเริงเบิกบานผ่องใสสงบเย็นไม่เร่าร้อนเป็น ไม่บีบคั้นไม่อึดอัดคับแค้นใดๆทั้งสิ้น ที่ว่ามาทั้ง4ข้อนี้คือความหมายของกุศล เป็นลักษณะที่จะเอามาวินิจฉัยคือสิ่งที่เป็นกุศลจะต้อง 1. อโลคะ ไม่มีโรค เกื้อกูลจิตใจมีความแข็งแรงสมบูรณ์จิตใจคล่องแคล่วใช้งานได้ดี 2. อนวัชชะไม่มีโทษไม่มีมลทินไม่มัวหมอง ไม่เสื่อมเสีย มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องแผ้วปลอดโปร่ง 3. โกศลสัมภูตะมีปัญญารู้เหตุรู้ผลรู้ดีรู้ชั่วรู้คุณรู้โทษสว่าง ไม่มืดมัวและ 4. สุขวิบากมีสุขเป็นผลทำด้วยความโปร่งสบาย ทำแล้วก็แช่มชื่นเย็นใจ ตัวอย่างลักษณะและอาการของกุศลที่เกิดขึ้นในใจเช่น มีเมตตาเป็นอย่างไร พอเมตตาเกิดขึ้นในใจปั๊บก็เย็นฉ่ำชื่นใจจิตใจไม่มีโรคจิตใจมีความแข็งแรงในตัวของมัน มีความเอิบอิ่มสบายเย็นสดชื่นยิ้มได้ปลอดโปร่งผ่องใส ทั้งใจทั้งกายราบรื่นผ่อนคลายเลือดลมเดินคล่องดีและมีความรู้ความเข้าใจสว่างอยู่ภายใน ว่าคนอื่นเขามีความสุขความทุกข์อย่างไรเราควรจะมีจิตใจต่อเขาอย่างไรและมีความสุขพร้อมอยู่ในตัวด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามถ้ามีโทสะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร พอโทสะหรือความโกรธความคิดประทุษร้ายเกิดขึ้นปั๊บก็รู้สึกว่ามันร้อนแผดเผา จิตเป็นโรคจิตบกพร่องถูกบีบคั้นมันไม่สบาย ถูกเบียดเบียนขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ไม่สะอาดไม่ปลอดโปร่งไม่ผ่องใส ใจข้องกายก็เครียดเลือดลมคั่งและมืดมัวเหมือนคนตาบอด ไม่รู้ไม่คิดไม่มองเห็นบุญเห็นคุณไม่คำนึงถึงโทษ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งนั้นและมีความทุกข์พลุ่งพล่านเดือดร้อนใจ นี่คือลักษณะของอกุศล เพราะฉะนั้นกุศลและอกุศลจึง ไม่ต้องไปรอดูผลข้างนอกพอเกิดขึ้นในจิตใจก็บอกตัวเอง ของมันทันทีว่ามันมีผลแก่ชีวิตจิตใจเป็นความหมายเฉพาะของตัวมันเองพอมีขึ้นมาปั๊บก็สำเร็จความหมายในตัวทันที ถ้าใครถามว่าดีชั่วมีจริงไหม ก็บอกว่าฉันไม่ตอบละมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ความเป็นกุศลและอกุศลเป็นสภาวะตามธรรมชาติ มันมีภาวะของมันอยู่ในตัวแล้ว เราต้องอธิบายกรรมให้ลึกเข้าไปถึงความหมายในจิตใจ ที่เป็นพื้นแท้ของตัวมันเองให้เห็นว่ามันมีความหมายอยู่ในตัวของมันเองพร้อมแล้วไม่ต้องไปรอผล ไกล ถามว่าอโรคยะแปลว่าไม่มีโรคใช่ไหมครับตอบอโรคยะมาจากอโรคะคืออบวกโลคะอโรคะก็คือไม่มีโรค แล้วบวกนยะปัจจัยนยะคือนอนเนนยอยักษ์นะครับนยะปัจจัยเข้าไป เป็นภาวะ ตัทธิตะ ภาวะตัทธิตะคือพอสัมพอสระอาวอแหวนต่อเต่าไม่ได้ขัดทอทหารทอทองสลีต่อเต่านะครับภาวะตัทธิตะ ตามหลักไวยากรณ์เป็นอโลคยะ แปลว่าความเป็นอโลคะคือความไม่มีโรคนี้หมายถึงความไม่เป็นโรคของจิต ไม่ใช่แค่โรคทางกาย จิตที่ไม่มีโรค ก็สมบูรณ์แข็งแรงได้ช่วยหนุนสุขภาพร่างกายด้วย แม้แต่ภาษิตที่เราท่องกันในภาษาไทยที่เพี้ยนเป็นอโลคยาปรมาลาภานั้นความจริงภาษาบาลีเป็นอโลคยะ ปรมาลาภาในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าความหมายที่แท้จริงไม่ได้มุ่งเพียงไม่มีโรคกาย ที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งหรือลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่งนั้น พระองค์หมายถึงพระนิพพานอโลคยะนี้หมายถึงพระนิพพาน พระนิพพานเป็นภาวะที่ไร้โรคคือความมีสุขภาพจิตสมบูรณ์ปราศจากกิเลสทั้งปวง เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัส กับมาคันธิยะ ท่านมาคันธิยะไปสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าอ้างสุภาษิตเก่าว่าอโลคยะปรมะลาภาซึ่งในที่นี้เขามีความเข้าใจว่าเป็นโรคทางกาย แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันไม่ได้มีความหมายแคบเท่านั้นแต่หมายถึงความไม่มีโรคทางจิตใจด้วย ใช้ได้ทุกระดับ สำหรับชาวบ้าน ก็ใช้ในระดับโลกทางกายธรรมดาแต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตร ในมัชฌิมนิกายหมายถึงพระนิพพานเลย มีภาวะไม่มีโรคโดยสมบูรณ์ตั้งแต่ ในจิตใจหมายความว่า ภาษิตนี้ใช้ได้ทุกระดับตั้งแต่ระดับชาวบ้านเพียงถึง บรรลุนิพพาน แต่ให้รู้ความหมายในแต่ละขั้นแต่ละขั้น ความหมายของคำว่ากุศลก็ให้เข้าใจตามลักษณะที่ว่ามานี้ ส่วนที่เป็นอกุศลก็ตรงกันข้ามดังได้ยกตัวอย่างไปแล้วเช่น เมื่อเมตตาเกิดขึ้นในใจเป็นอย่างไร โทสะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรลักษณะก็จะผิดกันให้เห็นชัดๆว่า ผลมันเกิดทันทีอย่างที่เรียกว่าเป็นสันทิฏฐิโกเห็นเองเห็นทันตา ก็ขอบุญหมายความแค่ไหน คำที่เนื่องกันอยู่กับกุศลและอกุศลก็คือบุญและบาป บุญคู่กับกุศลบาปคู่กับอกุศล แล้วต่างกันอย่างไร ในที่หลายแห่งใช้แทนกันได้อย่างในพุทธพจน์ที่ตรัสเรื่องประธานปอปาทอทองสระอานอนหนูนะครับประธานคือความเพียรสี่ ก็ตรัสว่าอกุศลกับคำว่าบาปไว้ด้วยกันอยู่ในประโยคเดียวกันคือเป็นถ้อยคำที่ช่วยขยายความซึ่งกันและกันเช่นว่า ภิกษุยังฉันทะให้เกิดขึ้น ระดมความเพียรเพื่อปิดกั้นบาปอกุศลและธรรมซึ่งยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นนี้เรียกว่าสังวรประธาน แสดงให้เห็นว่าบาปกับอกุศลมาด้วยกัน แต่สำหรับบุญกับกุศลท่านบอกว่า มันมีความหมายกว้างแคบกว่ากันอยู่หน่อยคือ กุศลนั้นใช้ได้ทั้งโลกิยะและโลกุตระเป็นคำกลางๆและเป็นคำที่ใช้ในทางหลักวิชาการมากกว่า บางทีก็ระบุว่าโลกิยะกุศลโลกุตระกุศลแต่ถ้าพูดเป็นกลางๆจะเป็นโลกิยะก็ได้เป็นโลกุตระก็ได้ ส่วนคำว่าบุญนิยมใช้ในระดับโลกิยะ แต่ก็ไม่เสมอไปมีบางแห่งเหมือนกันที่ท่านใช้ในระดับโลกุตระ อย่างที่แยกเรียกว่าโอปธิกะปุญญะ แปลว่าบุญที่เนื่องด้วยอุปธิ และอโนปธิกะปุญญะบุญไม่เนื่องด้วยอุปธิเป็นต้นหรือบางทีใช้ตรงๆว่า โลกุตระปุญญะ บุญในระดับโลกุตระ แต่โดยทั่วไปแล้วบุญใช้ในระดับโลกิยะ ส่วนกุศลเป็นคำกลางๆใช้ได้ทั้งโลกิยะและโลกุตระ นี่เป็นความกว้างแคบกว่ากันนิดหน่อยระหว่างบุญกับกุศลในแง่รูปศัพท์ ซึ่งก็อาจเอาไปช่วยประกอบเวลาอธิบายเรื่องกรรมได้แต่เป็นเรื่อง เกร็ดไม่ใช่เรื่องตัวหลักใหญ่ บุญในหนึ่งแปลว่า เป็นเครื่องชำระสันดาน เป็นเครื่องชำระล้างทำให้จิตใจสะอาด ในเวลาที่สิ่งซึ่งเป็นบุญเกิดขึ้นในใจ เช่น มีเมตตาเกิดขึ้น ก็ชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ศรัทธาเกิดขึ้น จิตใจก็ผ่องใส ทำให้หายเศร้าหมอง หายสกปรก ความหมายต่อไปนักวิเคราะห์ศัพท์แปลบุญว่า นำมาซึ่งการบูชา หรือทำให้เป็นผู้ควรบูชา คือใครก็ตามสั่งสมบุญไว้ สั่งสมความดี เช่นสั่งสมศรัทธา เมตตา กรุณา มุทิตา ผู้นั้นก็มีแต่คุณธรรมมากมาย และคุณธรรมหรือคุณสมบัติเหล่านั้น ก็ยกระดับชีวิตจิตใจของเขาขึ้น ทำให้เป็นผู้ควรบูชา ฉะนั้นความหมายหนึ่งของบุญก็คือ ทำให้เป็นคนน่าบูชา อีกความหมายหนึ่งคือ ทำให้เกิดผลที่น่าชื่นชม เพราะว่าเมื่อเกิดบุญแล้ว ก็มีวิบากที่ดีงาม น่าชื่นชม จึงเรียกว่ามีผลอันน่าชื่นชม ใกล้กับพุทธพจน์ที่ว่า สุขันเสตัง อธิ วัจนัง จทิทัง ปุญญานิ ซึ่งแปลว่าภิกษุทั้งหลาย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข เมื่อบุญเกิดขึ้นในใจแล้ว จิตใจก็สบาย มีความเอิบอิ่ม แช่มชื่นผ่องใส บุญจึงเป็นชื่อของความสุข ส่วนบาปนั้นตรงกันข้าม บาปนั้นโดยตัวอักษรหรือโดยพยัญชนะแปลว่า สภาวะที่ทำให้ถึงทุกขติ หรือทำให้ไปในที่ชั่ว หมายถึงสิ่งที่ทำให้จิตใจตกต่ำ พอบาปเกิดขึ้น ความคิดไม่ดีเกิดขึ้น โทสะโลภะเกิดขึ้น จิตก็ตกต่ำลงไป และนำไปสู่ทุกขติด้วย ถ้าในความหมายโดยพยัญชนะอีกอย่างหนึ่งว่า บาปเป็นสิ่งที่คนดีพากันรักษาตนให้ปราศไป หมายความว่าคนดีทั้งหลายจะรักษาตนเองให้พ้นไปจากสิ่งเหล่านี้ จึงเรียก สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นบาป เป็นสิ่งที่คนดีละทิ้ง พยายามหลีกหลบเลี่ยงหนีไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นความหมายประกอบ ซึ่งอาจจะเอาไปใช้อธิบายเป็นเกร็ดได้ไม่ใช่ตัวหลักแท้ เอามาพูดรวมไว้ด้วยในแง่ต่างๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกรรม เท่าที่ได้บรรยายมาเมื่อว่าโดยสรุปแล้วก็มีความสำคัญที่จะต้องมองอยู่ 4 ประการคือ 1. กรรมเป็นเรื่องของความเป็นเหตุเป็นผล เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์แห่งเหตุปัจจัย ถ้าอธิบายลงลึกก็ต้องโยงเข้าไปในเรื่องไตรวัฏคือกิเลส กรรม และวิบาก เข้าสู่หลักปฏิจจสมุปบาท ข้อ 2 จะต้องรู้ว่ากรรมนี้เป็นนิยามหนึ่ง หรือกฎหนึ่งในบรรดานิยาม 5 เท่านั้น อย่าเหมาทุกอย่างว่าเป็นกรรมไปหมด ต้องแยกแยะเหตุปัจจัยให้ถูกต้อง ข้อ 3 ต้องแยกหลักกรรมออกจากลัทธิผิด 3 อย่างให้ได้ด้วย คือลัทธิ ปุพ เพกตวาท ลัทธิ อิศวรนิรมิตวาทและลัทธิ อเหตุวาท ข้อ 4 ให้นำความเข้าใจความหมายของกุศล อกุศลมาช่วยในการอธิบายแง่ลึก ให้เห็นผลต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับจิตใจ ให้เข้าใจความหมายของกรรมที่แท้จริงที่เป็นสภาวะอยู่ในจิตใจซึ่งมีผลประจักษ์ทันที จบเรื่อง บุญบาปกุศลอกุศลเพียงเท่านี้นะครับ สาธุอนุโมทนาในธรรมที่ทุกท่านสนใจนะครับ สวัสดีครับ